สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดียามบ่ายนะคะ เอ่อ คลิปนี้ทำเด็กๆในบ้านให้ชมนะคะ ถ่ายคลิปเด็กๆในบ้านให้ชม พี่ถุงทองเขาก็นั่งพักผ่อนสบายเลยนะคะ ดูพุงเขาโอ้ย หาสาเหตุไม่เจอเลยนะคะ ว่าทำไม ทำไมหน้าท้องถึงเกลี้ยงแบบนั้นนะคะ นี่ลักกี้นะคะ ลักกี้ อันนี้ท่านที่ถามหาเหมียวเล็กนะคะ เหมียวเล็กสบายดีนะคะ แล้วดูหน้าตาเขาแบบไม่ธรรมดาเลยนะคะ พร้อมบวกอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาทำผิดใจหาเรื่องนิดหน่อยนี่ เหมียวเล็กแบบ คือเขาเป็นอารมณ์ไม่ปกตินะคะ เหมียวเล็กเขาจะเป็นแบบสมาธิสั้นนะคะ นี่อิงฟ้านอนสบายเลยนะคะ อิงฟ้าโอ้ยปล่อยเนื้อปล่อยปล่อยตัวอ้วนเลยนะคะ ทำหมันนานแล้วนะคะ ทำเป็นทำหมันเกือบปีแล้วล่ะค่ะ พี่ทอง จะเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนี่อยู่ในบ้านก็อาบแดดได้นะคะ แม่สามสีก็อาบแดดได้นะคะ อันนี้เป็นขนมของบัวขาวนะคะ จะเอาออกมาให้บัวขาวแทะเล่นนะคะ ให้เขาแบบฝึกสมาธินะคะ เพราะว่าเขาแบบโวยวายนะคะ บางทีเขาอยากออกไปเล่นข้างนอก ซึ่งแม่ก็ไม่ได้มีเวลาให้เล่นนะคะ แม่ออกไปทำงาน ถ้าอยู่บ้านก็พอจะมีเวลานะคะ มาดู น้ำตาลน้ำหวานน้ำอ้อยบ้างนะคะ ดูเขาแบบแข็งแรงกระฉับกระเฉงมากนะคะ เวลากินอาหารนุกจะแยกเขาออกไปกินเฉพาะอาหารของพวกเขานะคะ เป็นอาหารเปียกนะคะ เป็นอาหารของพวกเขาเองนั่นแหละค่ะ แล้วน้องก็เลยดูแบบแข็งแรงขึ้นเยอะนะคะ แข็งแรงขึ้นเยอะเลย หน้าตาไม่ได้มีขี้หูขี้ตาแล้วนะคะ ดีขึ้นมากแล้วค่ะ เด็กๆกำลังจะเริ่มเรียนช่วงบ่ายแล้วนะคะ ก็เสียงดังกันมากแล้วนะคะ ตอนนี้ ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ ดูเด็กๆเหลือกันสามพี่น้องนะคะ แต่พวกเขาก็น่ารักมากนะคะ น่ารักมากๆ ดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่เฉาเหมือนตอนนั้นเลย ตอนนั้นผอมมีขี้ตาเฉานะคะ กลับมาในบ้านอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ถ่ายก่อนจะไปโรงเรียนเมื่อเช้านะคะ แม่ก็เร่งรีบนะคะ เร่งรีบ ถ่ายเด็กๆให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวไม่มีคลิปให้ท่าน เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ แม่สามสี โหเด็กๆเสียงดังมาก อันนี้ก็บรรยากาศข้างนอกบ้านนะคะ ข้างนอกบ้านหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน ใครนี่เหมียวเล็ก อันนี้น้ำใสนะคะ น้ำใสออกมาผ่อนคลายนะคะ หลังจากที่เขาอยู่กับลูกเขาทั้งคืนในกรงนะคะ ให้นมลูกแล้วก็แม่คำแก้วเขาจะชอบมารอลูกอยู่ในกรงพับ อันนี้นะคะ แล้วหนูก็จะเอาเอาลูกเขาออกมาเล่นกับเขาข้างนอก เพื่อให้ลูกเขาได้ผ่อนคลายบ้างนะคะ มาเล่นกันข้างนอก อันนี้ อันนี้ฟู่นะคะ ฟู่เขาชื่อฟู่นะคะ เขาไม่ได้ชื่อมู่ค่ะ น้องฟู่นะคะ แล้วก็นุกก็ได้อ่าแม่ดำแม่ดำสบายค่ะ เดี๋ยวนี้แม่ดำไม่ได้เข้ากรงแล้วนะคะ ชิวๆ เปลี่ยนถาดอาหารให้นะคะ เพราะว่าอันเก่ามันแบบอาหารมันไม่ไหลอะค่ะ มันไม่ไหลลง กินหมดแล้วมันก็ยังค้างอยู่นะคะ ที่เป็นที่เป็นกระกระปุกอะค่ะ มันไม่ไหลลงก็เลยเปลี่ยนแล้วก็ซื้อแผ่นกันมดแมลงมาวางอันใสๆค่ะ ได้ผลนะคะมาแม่มดไม่มากวนเลยค่ะ ได้ผลดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็แม่จำปานะคะ แม่จำปา แม่จำปีนะคะ อันนี้แม่จำปี เขาก็ชอบนอนในเบาะของเขากระบะทรายอ่าที่ลับเล็บ เออไม่ใช่ ที่ลับเล็บอันเล็กๆ อันนี้ก็ เด็กๆก็หลับปุ๋ยเลยนะคะ หลับปุ๋ยเลยกินอาหารกินนมแล้ว หลับสบายเลยนะคะแม่คำแก้วเขารอลูกเขา เดี๋ยวให้ลูกเขาเล่นด้วยแป๊บนึงแล้วนุกก็จะรีบไปโรงเรียนแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ